สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนในเวลา สี่ทุ่มจนถึง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้ดิฉันพามาหาแรงบันดาลใจที่โรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีเรื่องราวความน่าสนใจ มีจิตวิญญาณของการเป็นโรงเรียนที่ปลูกฝังเยาวชนของชาติอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครที่น่ามาเรียนรู้ไม่น้อยเลยนะคะ ที่นี่ก็คือโรงเรียนวรรณวิทย์ค่ะ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนเอกชนก็จริงนะคะ ขนาดเล็ก แล้วก็อยู่ในซอยสุขุมวิทซอยแปด ถือว่าเป็นใจกลางกรุงเทพมหานครก็ว่าได้นะคะ ที่สำคัญโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ สาม ไร่ แต่ว่ารายล้อมไปด้วยอาคารสูงๆ ซึ่งเป็นอาคารที่พักอาศัยนะคะ ก็จะมีทั้งคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์อาคารพาณิชย์ต่างๆมากมายเลยทีเดียว ใครที่ไม่รู้จัก ใครที่ไม่สังเกต หรือไม่เคยเข้ามาในซอยสุขุมวิทซอยแปด ก็อาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะ ว่าที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของเด็กๆ ทั้งที่อยู่ในซอยนี้แล้วก็ละแวกใกล้เคียงมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ โรงเรียนวรรณวิทย์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ แต่ว่าครูใหญ่คนปัจจุบันซึ่งวัย เก้าสิบสี่ แล้วเนี่ยนะคะ ดูแลโรงเรียนมาต่อจากคุณแม่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ไปดูกิจกรรมการเรียนการสอนที่เรายังคงเห็นในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ก่อนจะไปพูดคุยกับครูใหญ่กันค่ะ นั่นก็เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็บรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะ ดูเผินๆก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโรงเรียนอื่นๆทั่วไปนะคะ โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียน ห้าร้อยสิบสี่ คนในปัจจุบัน แล้วก็มีครู สามสิบเจ็ด คน ครูหลายท่านก็อายุมากแล้ว แล้วก็เรียกว่าอยู่กันมาหลายสิบปี ก็ยังคงสอนเด็กๆ ด้วยจิตใจที่มีเมตตา มีคุณธรรม แล้วก็รักเด็กๆกันอย่างมากนะคะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่โรงเรียนนี้จะเป็นที่รักแล้วก็มีความอบอุ่นอย่างมาก เพราะว่าดูปรัชญาของโรงเรียนค่ะ เป็นคนดีมีคุณค่าในสังคม แล้วก็มีคติพจน์ประจำโรงเรียนว่าตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะมาค้นหาคำตอบจากโรงเรียนนี้กับท่านครูใหญ่วัย เก้าสิบสี่ ปีนะคะ หม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ เราจะไปพบกับท่านในช่วงหน้า ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ เรายังคงอยู่ที่โรงเรียนวรรณวิทย์ที่สุขุมวิทซอยแปดใจกลางกรุงเทพมหานคร โรงเรียนเล็กๆ แต่ว่ามีจิตวิญญาณที่เป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็สร้างเยาวชนคุณภาพขึ้นมาประดับสังคมมาเป็นเวลาหลายสิบปีอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าย้อนกลับไปในอดีต โรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยหม่อมผิวสุขสวัสดิ์ณอยุธยานะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ด้วยเล็งเห็นว่าอยากจะให้เด็กๆในละแวกใกล้เคียงที่อยู่โรงเรียนนี้เนี่ยนะคะ มีที่เรียนแบบที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล เริ่มต้นตั้งแต่มีเด็ก แปด คน อยู่ใกล้ๆบ้านของหม่อมผิวเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะคะ พูดถึงหม่อมผิวแล้ว ท่านยังเป็นนักประพันธ์นวนิยายชื่อดังด้วยนะคะ นามปากกาท่านชื่อวรรณสิริ แต่ว่าหลายคนถ้าเกิดว่าไม่คุ้นกับนามปากกาอาจจะคุ้นผลงานท่านอย่างแน่นอน คนในยุคร่วมสมัยนี้นะคะ ต้องรู้จักหรือว่าเคยได้อ่านนวนิยาย หรือเคยชมละครโทรทัศน์ เรื่องนางทาสเรื่องวนิดา นี่คือผลงานของหม่อมผิวนะคะ แล้วรายได้จากลิขสิทธิ์ของบทประพันธ์ของท่านยังคงเป็นเงินกองทุนที่หล่อเลี้ยงโรงเรียนวรรณวิทย์แห่งนี้มาจนถึงปัจจุบันอีกด้วยค่ะ ดิฉันจะเข้าไปพูดคุยกับลูกสาวคนสุดท้องของหม่อมผิวสุขสวัสดิ์ณอยุธยานะคะ ท่านก็คือหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ ปีนี้อายุ เก้าสิบสี่ ปีแล้ว ท่านยังคงดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่โรงเรียนวรรณวิทย์ บ้านพักท่านอยู่ในบริเวณเดียวกับโรงเรียน เช้ามาก็มาทำงานอย่างกระฉับกระเฉงมีความสุขทุกๆวันนะคะ ไปฟังเรื่องราวแห่งความประทับใจ ความเป็นมาของโรงเรียนแห่งนี้กับครูใหญ่โรงเรียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียนสัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนที่มีอายุเก่าแก่ แล้วก็ยังทำประโยชน์ให้ความรู้กับเด็กๆในพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ โรงเรียนวรรณวิทย์นี่ถือว่ามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากโรงเรียนอื่นเลยนะคะ อยากอยากจะให้คุณยายเล่าให้ฟังถึงที่มาของโรงเรียนนิดนึงค่ะ
แม่ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณมาก ที่สนใจโรงเรียนเล็กอย่างเรานะ
<chuckles> ค่ะ
เราก็ทำด้วยความรักเด็กเท่านั้น
ค่ะ รุ่นคุณแม่ของของท่านก็คือหม่อมผิว
สุขสวัสดิ์ณอยุธยา
สุขสวัสดิ์ณอยุธยา ซึ่งก่อตั้งโรงเรียนนี้มา เพราะว่าอยากจะให้ความรู้เด็กๆในพื้นที่
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนแล้วตอนเด็กๆเนี่ยคุณยายเรียนที่นี่ด้วยไหมคะ
ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
ค่ะ
เรียนมาทำตอนนี้อายุสามสิบมาเริ่มทำโรงเรียน
อ๋อ ค่ะ ตั้งแต่อายุ สามสิบ ที่เริ่มมาดูแลโรงเรียนแทนคุณแม่
อ่า อ่า แต่ความจริงรับใช้ท่านมาตั้งแต่แรกแล้ว <laughs>
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วทำไมคุณแม่ถึงได้มอบหมายให้คุณยายดูแลโรงเรียนคะ มองเห็นอะไร หรือว่าคุณยายมีความเป็นครู หรือว่าชอบเรื่องของการสอนเด็กๆอยู่แล้วคะ
เปล่าตอนนั้นแม่ก็แก่แล้ว
ค่ะ
ท่านก็ตั้งโรงเรียน
ค่ะ
มีเด็กแปดคนมุงหลังคาจาก
มีกี่คนนะคะ
แปดคน <laughs>
โรงเรียนเนี่ยนะคะ มีเด็กแปดคน
เปล่าแต่ก่อนยังเป็นบ้านอยู่
อ๋อ มันคือเป็นบ้าน
แล้วก็เสร็จแล้วเด็กแถวนี้ไม่มีที่เรียน
ค่ะ
ท่านก็ปลูกหลังคาจากขึ้น
ค่ะ
มีเด็กแปดคน
ค่ะ
ก่อนที่แถวนี้เป็นบ้านหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วขยายเรื่อยมา
ค่ะ ค่ะ
การมีความสุขค่ะ
<chuckles> ตั้งแต่ แปด คนมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ มีเด็กนักเรียนกี่คนคะ
ห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อย
ห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อย
อ่า
ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ย โรงเรียนมีพัฒนาการยังไงบ้างคะคุณยาย
ก็ทำตามคำสั่งกระทรวงสิ
ค่ะ
เราก็ทำให้ถูกอย่าให้ผิด
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องหวังดีกับเด็ก
ค่ะ
เราต้องทำเพื่อเด็ก ไม่ใช่เพื่ออะไร
ค่ะ โรงเรียนวรรณวิทย์นี่ตั้งชื่อมาจากอะไรคะ
ท่านชื่อผิวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็วรรณะไง
อ๋อ
แล้วก็ วิทย์ก็ก็วิทยา
วิทยาการ อ๋อ ค่ะ ครั้งแรกเลยเนี่ยตอนนั้นเด็กขยับจาก
ค่ะ
แปด คนเพิ่มเป็นกี่คนแล้วคะ
ที่แรกนะ แปดร้อยคนนะ โรงเรียนเนี่ยเต็มที่
แปด
แปดร้อยคน
แปดร้อยคนเลยเหรอคะ
แล้วทีนี้พอโรงเรียนสายน้ำผึ้ง สายน้ำทิพย์สร้างขึ้น
ค่ะ
ก็เหลือแค่หกร้อย <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า เด็กก็กระจายไปโรงเรียนใหญ่บ้าง ค่ะ อ๋อ แต่เคยมีมากที่สุดคือ แปดร้อย คน
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เด็กนักเรียนก็คือมี เอ่อ ชั้นไหนถึงชั้นไหนคะ
แต่ก่อนนี่มีแค่ประถม
ค่ะ
แล้วขยับมาเป็นมัธยม
ค่ะ ตั้งแต่ชั้นประถม
อืม
นะคะ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
ค่ะ
ค่ะ ก็คือใช้หลักสูตรอะไรต่างๆ กิจกรรมการเรียนการสอนเหมือนกระทรวงศึกษาธิการสั่งทุกอย่างเลย
ตามกระทรวงสั่ง ใช่สิคะ ไม่งั้นเราจะแยกตั้งได้ไง
ค่ะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะคะ <laughs> แล้วโรงเรียนวรรณวิทย์เนี่ยมี
อา
มีหัวใจของการสอนเด็กๆ หรือว่ายึดหลักปรัชญาการเรียนการสอนยังไงคะ
เราทำตามกระทรวงสั่งนะ แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เด็กเป็นคนดี
อืม
ให้เด็กรักโรงเรียน รักพ่อรักแม่ รักชาติ ที่ ที่เราพยายามใส่ให้เขานะคะ ค่อยๆใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนดีเนี่ย เป็นประโยชน์กับชาติใช่ไหม
ค่ะ ทำยังไงคะคุณยาย เราเสริมหรือว่าเราใส่ข้อมูลใส่ความคิดปลูกฝังจิตสำนึกเหล่านี้ให้เด็กๆด้วยวิธียังไงคะ
ก็ไม่ ไม่ ไม่สอนเขาไม่จำอ่ะ เราทำตัวอย่างให้เขาดู
ทำตัวอย่างให้เด็กดู
อืมอืม
ยังไงคะ
ก็ค่อยๆอย่างนี้ อย่างร้องเพลงชาติ
อืม
อ่า สรรเสริญพระบารมี แล้วเราก็ชี้แจงเขาฟังว่า เพราะอะไรต้องทำอย่างนี้
เออ
พูดหน้าแถวได้
พูดหน้าชั้น
อืม
พูดหน้าแถว ตอนเคารพธงชาติทุกเช้า
อ่า อ่า
ได้ผลไหมคะ คุณยายว่าได้ผลไหมคะ
ได้ผลนะ เด็กก็นอกจากรักชาติแล้ว ยังรักโรงเรียนด้วย
อืม
คุณเชื่อไหม เด็กเก่าๆยังไม่ลืมโรงเรียนเล็กๆ
เออ
เข้ามาหาเรื่อยๆ
เหรอคะ
ผลัดกันมาหา
ค่ะ ค่ะ คุณยายขา อยากจะให้เล่าเรื่องความตั้งใจของหม่อมผิวนะคะคือคุณแม่เนี่ย
อืม อ่า
ที่ตั้งใจบอกว่าอยากจะให้เด็กๆแถวนี้เนี่ยมีที่เรียน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ให้เด็กๆนั้นเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด
ถูกต้องค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยคุณยายก็ยังคงยึดหลักมาเป็นนโยบายจนถึงทุกวันนี้
ถูกต้อง
คุณแม่ได้บอกหรือว่าได้สั่งการอะไรไว้เหรอคะ หรือว่าคุณยายคิดว่าคุณแม่ตั้งใจแบบนี้
เปล่าคือ อยู่ด้วยกันมาแม่ก็คุยกันอะไรกันเขาเป็นลูกคนพระ ก็อยู่กับแม่
แล้วพออยู่ด้วยกันมาถึงทำให้ทราบความตั้งใจของคุณแม่
ค่ะ
ว่าจะให้เด็กๆเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด
ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้เนี่ย เอ่อ คุณยายไม่เคยปรับค่าเล่าเรียน ไม่เคยอะไรต่างๆเลยเหรอคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย กี่ปีมาแล้วที่
ค่ะ
ที่คิดค่าเล่าเรียนเห็นบอกว่าเท่าไหร่คะ เทอม เทอมละพันกว่าบาท
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสองบาท
แต่ก่อนนี่ไม่ถึงพันเก็บเป็นเดือน สมัยนั้นขอโทษหนูยังไม่เกิดเลย
ค่ะ ค่ะ
เก็บเป็นเดือน
เก็บเป็นเดือน เดือนละเท่าไหร่คะ
อ่า
ยุคแรกๆโอ้
จำไม่ได้แล้ว
ก็คงหลักสิบบาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าย้อนไปหลายสิบปีใช่ไหมคะ
อ่า
ตอนเนี้ยเทอมละพันกว่าบาท นี่พอเทอมละพันกว่าบาท แล้วก็โรงเรียนอยู่ได้ไหมคะ
ท่านเขียนเรื่องอันเล่นใช่ไหมจำได้ไหมวนิดาใช่ไหม
ค่ะ วนิดานางทาส
อ่า เงินของท่านมีเยอะ
อืม เหมือนเป็นเงิน เงิน เอ่อค่าลิขสิทธิ์
เงินของแม่
ค่าลิขสิทธิ์นวนิยายที่หม่อมผิวเขียน
ใช่ ใช่แล้วอ่ะใช่อ่ะก็เรื่องวนิดาเนี่ยนะทำหนังทำละครทำนั่นทำนี่เงินมันเยอะ
ค่ะ
คือมันหลายครั้งหลายครั้งหลายปีหลายปีมันก็สะสม
หลายครั้ง คือทุกครั้งที่ตีพิมพ์หนังสือ ทุกครั้งที่มาถอดเป็นบทละคร ก็จะได้ค่าลิขสิทธิ์
ได้สัก แน่นอน
คุณยายก็เอาใส่ธนาคารไว้เป็นเงินกองกลาง
อ่า ใช่
แล้วเงินนั่นน่ะเหรอคะ เอามาอุดหนุนโรงเรียน
แน่นอนไม่อุดหนุนด้วยท่านหลูเอา
อ๋อ อืม ก็เลย ก็เลยสานต่อมาด้วยใช้เงิน ใช้เงิน เอ่อ ค่าลิขสิทธิ์
แต่ตอนนี้ก็เก็บเก็บค่าเราเรียนนี่นะ
ของผลงานคุณแม่ ค่ะ
ถ้าเผื่อมันพอก็แล้วไป ไม่พอก็นี่เราขายนี่ไงได้กำไร
ขายนี่ได้กำไร
อ่า
ขายเนี่ยปากกาดินสอเนี่ยนะคะ
ห้าบาทห้าบาทแท่งหนึ่งไม่ใช่น้อยนะ
ค่ะ นี่ได้กำไร
อ่า
นี่เงิน เงิน เงินค้าขาย อุปกรณ์เครื่องเขียน
อ่าใช่เนี่ยเขามาซื้อกันเนี่ยเนี่ยตังเนี่ยตังกระเช้าเนี่ยมาถึงได้แค่นี้
อ๋อ แล้วมีรายได้จากที่ไหนอีกคะคุณยาย อ้าว ค่าเทอมเด็ก ไม่พอก็ ไม่พอก็ไปเอาเงินในธนาคารค่าลิขสิทธิ์ผลงานคุณแม่มาอุดหนุนซึ่งตอนนี้คุณยายบอกจะหมดละ
อืม อืม ใช่มันตั้งปีห้าสี่มันมีแต่ปีนี้
ถ้าเกิดว่ามีคนมา มาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำบทละครอีกถึงจะได้เงินมาอีก อันนั้นก็คือเป็นเงินที่หล่อเลี้ยงโรงเรียนนี้ด้วย
แน่นอน
แล้วก็อันนี้ก็มีรายได้จากการขายของเล็กๆน้อย
แต่ นี่ค่าเราเรียนก็ได้ค่าเราเรียนนี่
ๆค่าเล่าเรียนพอไหมคะ
แล้วก็ครูที่นี่นะ
ค่ะ
เขารักเด็กเห็นกับเด็กทุกคน
ค่ะ
เงินเดือนเขาไม่แพง
ค่ะ เรียกว่าอยู่กันมาเป็นครอบครัว
ใช่
ถึงแม้จะเป็นครูเอกชน แต่ก็อยู่กันเป็นครอบครัว
ใช่ก็นี่อายุเท่าไหร่เก้าสิบสี่แปดสิบ หกสิบ <laughs> นี่ เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
แค่สี่สิบเก้า
ค่ะ ในใจเรา สี่สิบเก้า คุณครูที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็มี
มี
ค่ะ
มีนักเรียนที่นี่จบแล้วมาสอน สิบแปด คน นักเรียนเก่า
อ๋อ นักเรียนเก่าก็มาสอนที่นี่
เขาไม่ทิ้งโรงเรียน
อืม อืม
แล้วเขาสอนมาตั้งนานที่รุ่นใหม่ก็มีนะ
อืม
รับปีที่แล้วอะไรมาอย่างนี้นะเขาก็ทำด้วยความรักโรงเรียน
อืม อืม อืม
เด็กที่นี่ดีค่ะ
ค่ะ
ทั้งครูทั้งเด็กก็ดี
ค่ะ
ถ้าไม่มีพวกเขา ครูใหญ่แย่
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ ครูทั้งหมดมีกี่ท่านคะ
สามสิบเจ็ดค่ะ
ครู สามสิบเจ็ด ครู สามสิบเจ็ด ตอนนี้เด็ก ห้าร้อย กว่า
ค่ะ
อัตราส่วนเป็นยังไงคะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
เพียงพอที่จะดูแลเด็ก
ก็พอค่ะ
ๆอืม ค่ะ คุณยาย เอ่อ มาทำงานทุกวัน
ใช่ค่ะ แต่ไปอยู่อาทิตย์นึงนะเป็นหวัด เพิ่งหายเนี่ยมาวันเนี้ย
<chuckles> คือถ้าเกิดว่าป่วยถึงจะหยุด
ใช่
ถ้าไม่ป่วยนี่มาทุกวัน
มันมาไม่ไหว แต่คนส่วนใหญ่จะมาทุกวัน เฉพาะช่วงนี้ที่เจ็บ หยุดไปตั้งห้าวันน่ะ
อ๋อ ค่ะ ทุกวันนี้ เอ่อ คุณยายสมมุติว่ามาตอนเช้ามากี่โมงกลับกี่โมงคะ
จะมาเช้าก่อนเด็กเข้าเรียน
ค่ะ
แล้วก็อยู่จนถึงเที่ยง
อยู่จนถึงเที่ยง
ก็กลับไปบ้าน ไปรับประทานอาหารเที่ยง
อืม
แล้วไม่มาอีกเลย หนีโรงเรียนเลย <laughs> ไม่กลับมาเลย
อืมหนีเรียน <chuckles> แล้วทำ
ก็บ้านมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
แล้วทำอะไรหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงคะ
นั่งดูทีวีทำอะไรแล้วแต่
ดูทีวีให้มันเพลิดเพลิน
บางทีก็ไม่ดู ก็นั่งเล่นอะไรไปเฉยๆ
เคยมีนโยบายนะคะว่าเขาจะอาจจะดูแลดูโรงเรียนเล็กอะไรต่างๆเนี่ยจะมีการยุบโรงเรียนอะไรต่างๆนี่ของเราไม่เกี่ยวใช่ไหมคะคุณยาย
ไม่ทำ
อืม
ยุบแล้วเด็กทำยังไง
อืม
เด็กตั้งเยอะ ไม่ใช่คนสองคน
อืม
ไม่ยุบค่ะที่นี่ไม่ยุบค่ะ
ค่ะ คุณยาย คุณยายมี เอ่อ ความเป็นห่วงเด็กๆในโรงเรียนขนาดไหนคะ สมมุติว่าต่อไปในอนาคตคุณยายคิดว่าโรงเรียนจะเป็นยังไงต่อไปอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ก็ตายก็ตายแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ เพราะนี่เก้าสิบสี่แล้วใช่ไหม ไม่รู้เมื่อไหร่ตาย
ห่วงอะไรคะ
ก็
ห่วงอะไรไหมคะ
ไม่ห่วง ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกรรมของเขา
อืม ค่ะ แล้วมอบนโยบายอะไรให้คนที่จะมาสานต่อในอนาคต สมมุติวางไว้อีกสัก สิบ ปีข้างหน้าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มี เพราะว่ามีพี่สองสองเหลือกันสามคนใช่ไหม
ค่ะ
ตายไปแล้วสองคน ก็เหลือตัวคนเดียว
ค่ะ
จะมอบให้ใครอ่ะ ก็แล้วแต่บุญกรรมเขา
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณยายต้องการให้สังคมภายนอกมาช่วยเหลืออะไรไหมคะ? ไม่จำเป็นเลย
นี่ ศิษย์เก่ามาหา เป็นผู้จัดการบริษัทอะไรไม่รู้ เอาเงินมาให้แสนนึงให้โรงเรียน
ค่ะ
แต่เข้าธนาคารไปแล้ว ลงบัญชีโรงเรียนไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แสนนึงไม่ใช่น้อยนะ
ไม่น้อย
แล้วให้แล้วเขาร้องไห้ด้วย
เขาพูดว่ายังไงคะวันที่เอาเงินมาให้?
เขาบอกว่า ผมมากราบครู เขาเป็นเป็นผู้จัดการบริษัทอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็เข้าบัญชีโรงเรียนไปแล้วเนี่ย
ค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวความเป็นมาของโรงเรียน แล้วก็หัวใจความรักในโรงเรียนแห่งนี้ และลูกศิษย์ลูกหาของครูใหญ่โรงเรียนวัย เก้าสิบสี่ ปีค่ะ ดิฉันมาพบกับภาพที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ คือระหว่างการสัมภาษณ์ก็มีลูกศิษย์ของโรงเรียนวรรณวิทย์ จบไปหลายสิบปี แต่รำลึกถึงพระคุณของคุณครู ก็เลยใช้โอกาสนี้มากราบคุณครู ทั้งในเนื่องในโอกาสปีใหม่ แล้วก็วันครูที่เพิ่งผ่านมารวมไปถึงวันแห่งความรักด้วยนะคะ ไปดูภาพประทับใจนี้กันค่ะ พูดตามสบาย
แม่เป็นสุขนะ เป็นสุขลูกนะ
สาธุสาธุ
อย่าเจ็บอย่าไข้นะ
ค่ะ
นี่อายุตั้งเก้าสิบกว่าเหมือนครูนะ
สาธุค่ะ ก็ขออวยพรเนื่องในวันครูที่ผ่านมา แล้วก็วันแห่งความรัก ด้วยความรักและความเมตตาของคุณครูต่อลูกศิษย์ ด้วยความตั้งใจและจริงใจ ขอให้คุณครูมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตดี มีอายุยืนนานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกศิษย์ค่ะ
ขอบใจใช่ขอบใจลูกขอบใจนะ แล้วนี่ก็เป็นแล้วเก้าสิบกว่าแล้ว ไม่เจ็บไม่ไข้นะนอกจากเป็นหวัดเนี่ย
ถ้างั้นหนูกราบ
ไป
คุณยายขา มีลูกศิษย์เก่ามาเยี่ยมอย่างนี้เป็นระยะระยะไหมคะ เป็นระยะระยะเลย ชื่นใจนะคะ
จะได้อายุยืนไงความชื่นใจ
ถึงได้อายุยืน อืม ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาคุยกับครูใหญ่โรงเรียนวรรณวิทย์กันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ ไปฟังการสนทนาระหว่างดิฉันกับหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ครูใหญ่โรงเรียนวรรณวิทย์กรุงเทพมหานครวัย เก้าสิบสี่ ปีกันต่อนะคะ ท่านยังคงมีไฟ ยังเหลือหลายเลยค่ะ แล้วก็ยังแถมเคล็ดลับดีๆ มาฝากท่านผู้ชมด้วย ไม่ว่าท่านจะเป็นครูที่มีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาเด็กๆเล็กๆนะคะ ท่านมีเคล็ดลับมาบอกว่าควรจะสอนลูกศิษย์อย่างไร ให้ลูกศิษย์นั้นรักครู รักโรงเรียน แล้วก็เป็นเด็กดี ที่สำคัญท่านยังฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองอีกด้วยนะคะ และผู้สูงอายุอยากจะได้เคล็ดลับวัย เก้าสิบสี่ ปีที่แข็งแรงอย่างหม่อมราชวงศ์รุจีสมรไปฟังในช่วงนี้กันค่ะ นี่รูปใครคะ
รูปรูปท่านพ่อ
ท่านพ่อ
ท่านท่านพระชนม์อายุสามสิบ
ท่านพ่อนามเต็มว่ายังไงคะ
หม่อมเจ้าทินทัศน์สุขสวัสดิ์
ค่ะ
แล้วนี่แม่
ค่ะ
อายุเก้าสิบหกเก้าสิบแปดท่านตาย
อายุยืนมากค่ะ
ก็เลี้ยงลูกมานี่ไง
ค่ะ อายุยืนมาก
อืม
ค่ะ
ถ้าหนูชมว่ายายดีเนี่ย ว่าแม่
เป็นผลผลิตของคุณแม่
อืมใช่
คุณแม่ปลุกปั้นมา
อืมใช่
ได้อย่างใจมาก
ใช่
คุณแม่ดุไหมคะ
โอ้ยไม่ดู
ไม่ดุเลย
อืม
เลยเป็นต้นแบบให้คุณยายไม่ดุเด็กๆเลย
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณแม่ไม่เคยตีเลย
ไม่เคย
ไม่เคย เวลาคุณแม่โกรธ เวลาคุณแม่รู้สึกว่าคุณยายทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณแม่ใช้วิธีการยังไงคะ
ไม่เคยเห็นโกรธเลย
ไม่ <laughs> ไม่เคยเห็นโกรธเลย
ไม่เคยเห็น
แต่แปลคุณแปลว่าคุณยายเป็นเด็กดี
ไม่ใช่เพราะแม่ดี
มีไหมมีซนไหมมีซนบ้างไหมคะ ตอนเด็กๆมีซนบ้างไหมคะ
แม่แม่หัดมาไม่โสดหรอก
ไม่ซนเลย ไม่น่าล่ะคะ คุณแม่ก็เลยไม่โกรธเลย ค่ะ คุณยายดูแลตัวเองยังไงถึงยังแข็งแรง อารมณ์ดี แล้วก็มาทำงานทุกวันอย่างนี้ได้ล่ะคะ
ก็ กินอาหารให้ครบหมู่
ค่ะ
นะกินมากกินน้อยก็ช่างเถอะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้กินนิดเดียวนะ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรสบายเลยไม่เป็นหวัด
ค่ะ
เนื้อสัตว์ก็กินผลไม้ก็กิน
ค่ะ
ผักก็กิน
ให้มันคละคละกัน
ใช่
จะได้มีทุกอย่าง
อืม
แข็งแรง
แต่ข้าวไม่ชอบกิน <laughs> ชอบกินกับเปล่าๆ
<laughs> ชอบกินกับ
<laughs>
แล้วก็ผลไม้
อืม
ดื่มน้ำเยอะไหมคะ
ตะกี้บอกไปแก้วใช่ไหม
ค่ะ ดื่มน้ำเยอะด้วยนะคะ สวดมนต์ไหมคะ
อ่า อ๋อมนต์ต้องสวดสิ
ทุกวันเลยเหรอคะ
อ่า ก่อนนอนแล้วอยู่เฉยๆทำไม
อืม
ต้องสวดมนต์สิ ไหว้พระ
อืม ค่ะ
สวดมนต์ทุกคืนแต่ขี้เกียจก็มี
<laughs> ออกกำลังกายยังไงคะ
ก็เดินมาเดินไปไงบ้านอยู่ตรงนี้ไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินมาเดินไปเดินไปเดินมา
บ้านพักคุณยายก็อยู่ในบริเวณโรงเรียน
ค่ะ
ก็เลยแค่เดินไม่กี่ก้าวนี่ก็ออกกำลังกายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เคยเดินไปทั่วโรงเรียนดูการเรียนการสอนดูเด็กๆตามห้องเรียนไหมคะ
แต่ก่อนที่ทำเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว
ค่ะ
มาปุ๊บมานั่งตรงเนี้ย
เดินไม่ไหว
ไม่ขี้เกียจ
<laughs> คิดว่าเดินไม่ไหวปรากฏว่าขี้เกียจ <laughs> เมื่อก่อนนี่คือทำไปเดินตามห้อง
นานๆทีเราเพราะว่าครูที่นี่ไว้ใจได้
ค่ะ
ครูที่นี่เป็นเด็กดีเขาเป็นคนดีแล้วก็สบายใจไว้ใจได้
ค่ะ ไม่ต้องไปสังเกตการณ์ให้เขาเกร็งใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราดูจากเด็กก็รู้ว่าครูคนไหนดีคนไหนไม่ดี
ค่ะ
ดูจากเด็กรู้
ค่ะ เพราะ เพราะเด็กเป็นกระจกสะท้อนครู
ใช่อ่ารู้
อืม
ถ้าไม่ต้องไปตามนั่นแหละ
คุณยายอยากจะบอกคุณครู หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กรุ่นใหม่ยังไงคะ
เด็กรุ่นใหม่เหรอ
ต้องใกล้ชิดเยอะๆเหรอคะ
ใช่แล้วก็อบรมสั่งสอนเอาความรักเข้าชโลมไม่ใช่เอาความดุร้ายเข้าชโลมเด็กเขาชอบพูดดีๆนะถ้าเกิดถึงเขาดูเอาดูเอาดูเอาเด็กเขาทนไม่ได้แล้วเขาจะไม่เชื่อเราถ้าเราดีๆกับเขานะเขาพูดอะไรเขาจะเชื่อแล้วเขาจะรักโรงเรียนรักการเรียนรักอะไรด้วยแล้วครูที่นี่ตีเด็กไม่ได้นะไม่ให้ตี
ไม่ให้ตีเด็ก
ไม่ให้ตี
ตั้งนานมาแล้วใช่ไหมคะ
นานมาแล้ว
ตั้งแต่แรกเลย
ไม่มีการตีถ้าตีถ้าตีรู้เรียกมาดุ <laughs> เรียกครูมาดุนะไม่ใช่เรียกเด็กมาดุนะ
อืม เออ เออ ค่ะ ถ้าครูตีเด็กมันจะเป็นยังไงคะ
พุทโธเด็กเขาก็เบื่อสิใช่ไหมเด็กเด็กมันเจ็บอ่ะมันก็ต้องเบื่อใช่ไหมเบื่อมันก็ไม่เรียนมันก็ไม่ฟังไม่อะไรถ้าเราใช้ความรักชโลมเขาจะเชื่อเรา
อืม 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 เด็ก เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะคุณยาย
อยู่ที่ผู้ปกพ่อแม่ผู้ปกครองอบช่วยสั่งสอนเขาอบรมเขาอย่าตีอย่าดุหรือว่าเพราะเด็กจะเบื่อเพราะเด็กเขาดีเองอ่ะ
คุณยายเชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนถ้าได้รับความรักความอบอุ่น แล้วเขาก็
เขาจะดี
จะมี มี ไม่เรียกว่ามีภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็จะเป็นเด็กดี
อ่าใช่ อืมไม่ผู้ใหญ่เนี่ยนะให้เมตตาเด็ก
ค่ะ
คือสำคัญที่สุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ความรักเด็กเมตตาเด็กจะทำให้เขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าเอาแต่ครูตีเด็กอะไรเด็กเขาเบื่อ
ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณยายนะคะ
มีความสุขทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่างยายนะ
ขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวแห่งความสุขความอิ่มเอมใจ แล้วก็น่าศรัทธาเป็นอย่างยิ่งของทั้งท่านหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ครูใหญ่โรงเรียนวรรณวิทย์และเรื่องราวความเป็นมาและหัวใจจิตวิญญาณของการหล่อหลอมเยาวชนให้เป็นคนดีแล้วก็ออกไปสู่สังคมตลอดระยะเวลา หกสิบเก้า ปีของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ วันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้แง่คิดแล้วก็ความรู้และแรงบันดาลใจในหลายมิติด้วยกันค่ะไม่มีใครตอบได้นะคะว่าโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร จะยืนหยัดต่อไปได้ อีกระยะเวลาอีกกี่ปีหลังจากนี้นะคะแต่อย่างน้อยสิ่งที่ทางโรงเรียนแล้วก็ครูใหญ่ได้ดำเนินการมาอย่างเต็มที่ก็ถือว่าเป็นจิตวิญญาณที่พวกเราทุกคนนั้นเห็นแล้วฟังแล้วต้องศรัทธาจริงๆค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณครูใหญ่คุณครูทุกท่านในโรงเรียนรวมทั้งโรงเรียนวรรณวิทย์แห่งนี้ตลอดไปนะคะวันนี้ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ